มาเร็วๆ เฮ้ยเมื่อไหร่แม่จะมาเนี่ยรอนานแล้ว โธ่ กี่โมงแล้วไหนดู โอ้ มาเร็ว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 แม่กลับบ้านมา มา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 ไปทุบเตียงเขาหมดเลย
ทุบเตียงทำไม
เอาเตียงไปโรงเรียนไงเดี๋ยวเราถือขึ้น้โรงเรียน
โอ เตียงอยู่ศาลานี่มีเพียบเลย
อ้าวเหรอ
ตรงศาลาที่เพิ่งเดินผ่านมาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก่อน
งั้นเดิน
มีของจะให้มีของจะให้
กลับไปที่ศาลา
มีของมาให้เดินมาด้านหน้าบ้านหนูก่อนโอ้ยมืดแล้ว เดี๋ยวบอกนะหนูต้องวิ่งตามแม่ไปแล้วก็ต้องค้างที่โรงเรียนอีก
เอาเตียงที่ศาลาเตียงอยู่รอบโรงเรียนก็มีเยอะแยะ เดินไปหาเอาก็ได้
วิ่งตามเอารองเท้าให้ อย่านิ่งๆเดี๋ยวโยนรองเท้าให้
เอาทุบเตียงมา
ทุบดิ
ทุบอะไรหนูยืนอยู่
เดินเก็บรองเท้า ให้รองเท้า
เอาทุบเตียงไว้
จะทุบยังไง แม่ก็อยู่เนี่ย
เอ
ยิงห้มาทำไม
ย โอ้ยตายตายตาย
หมาหนูนั่นน่ะ
ไม่เอาละไปละ
หมาหนู หมางอนใช่ไหม หมางอนหมาไม่ถูกใจสิ่งนี้เอาวิ่งเข้าโรงเรียนเหรอ
ก็เดี๋ยวมันไประเบิดที่บ้านขี้เกียจสร้างใหม่
วัวเดินมาหมอไป มันมืดอะ นอนไหนดี
เอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนะ
ตีด้วยธนูเลย
<laughs> มาดูเป็นติ๊กบิ๊กจ้า ซอมบี้ซอมบี้
บอก
ซอมบี้
แล้วตีด้วยธนู
ซอมบี้ แม่ ทำไมทำอย่างนี้กับหนู นอนนอน
ตีด้วยธนูนี่แหละ
ตื่นมาตอนเช้าขอให้มันสดใส ลืมไปแม่ไม่ได้นอน ตายไหมตายไหมอยู่คนเดียวกับซอมบี้ แม่ รีบเกิดไปนอนเร็วๆดูซอมบี้ลุม
ตีด้วย
แมวรำคาญเลยอะ
ซอมบี้ลุมอยู่รอบศาลาเลย ตาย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 
ระเบิดตูม พังหมด
ตายของแท้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาในโหมดไม่มีชีวิตกัน <laughs> เกือบตายโอ้ฆ่าซอมบี้ได้3ตัวอยู่ในห้องนี้แหละ เจ๋งจริงๆ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เรา
ไหนดูไอตัวไหนมันอยากฆ่าหนูตายให้หมด <laughs> มันนี่นะ
ฮะ
โครงกระดูกตัว
เรามี
แม่มาเก็บของตัวเองไหม
เดี๋ยวไป
หรือให้หนูเก็บให้ ให้หนูเก็บให้แล้วกัน
เก็บมา
โอ้โหมียันกระดูก creeper ให้ creeper ไม่กระดูกลืม บินกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวเราจำไม่ได้ว่าเรามีแอ่งน้ำตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเก็บดินให้แล้วกันนะ
โอเคเราจำไม่ได้เลยว่ามีแอ่งน้ำตรงนี้ด้วย แล้วทำไมถึงใช้อันนั้น
ก็ โอ้ย ขวางทางเลยแก เดี๋ยวมันก็เขียว
นี้เราอยู่ในโหมดซ่อมแซม
หมวดซ่อมแซมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากซ่อมแซม และเอาแมวออกจากรู Stand up มาแมวแมวแมว แมวอยู่ข้างๆนี่กระตือรือร้นในการมาหาเหลือเกิน
ชุด
อย่าบอกนะว่าต้องฝังดินขึ้นไปสิ ก็ขึ้นไปสิ
เก็บชุดเก็บอะไรกัน โอ
มัน้ไม่ขึ้นอ่ะเออนั่นแหละแมวดีโอ้ เดี๋ยวเราจะมาพาเล่นแร่กัน ตึ๊ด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 ติ้ง หนูสั่งแมวลุกมาสองตัวเหรอ ก็กล่องทิ้งกัน
อะไรอ่ะ เอามาเอาทิ้งตรงนี้
ไม่เรียกเอาทิ้งเขาเรียกว่าโยนทิ้ง แล้วก็บินกลับบ้าน
กลับเพื่อ
กลับไปเตรียมของไงแผนที่หาย หายได้ไงก็ไม่รู้ โถ
ไหนดูซิ มีระเบิดไว้กี่หลุมกี่หลุม
ตามหาแผนที่
อืม
ไปโรงเรียนแต่ละวันต้องเตรียมเตียงนอนไปโรงเรียน
อืม
<laughs> แม่แล้วหนูไปเก็บดอกไม้แม่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
โอ้โหแม่มีดอกไม้ตั้ง60-70 ดอก
เก็บดอกไม้ไปที่นี่กัน มีท็อตปะ
ถ้า เสียงแมวนี่กรี๊ดกราดน่าดู
แมวกรีจูแมวดูหนัง ถึงที่โรงเรียนที่ถึงที่นี่จะไม่มีแมวก็ตาม แมวกรีด ท่านแดคูล่ากรีดแม่ว่าเป็นไง มีธนูพร้อมโอเค ของครบ พร้อมไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนหรือไปออกรบคะ
ไปออกรบ <laughs> ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ไปโรงเรียนไงไปเรียน แบบเจ็บตัวกลับมาบ้าน หัวใจเหลือ2ดวงอะไรประมาณนี้ นี่คือการไปเรียนที่แท้จริง นะ โอ้อาบน้ำดีกว่า ไม่ได้อาบน้ำ จะให้แช่ได้เต็มตัว ฟินมาก เราก็จะใช้ทรายปิดแอ่ง เพื่อให้ความมันวาว แม่อยู่ไหน
กำลังซ่อมหลุมต่างๆอยู่
แม่ว่าแม่ทำไมเราไม่เอาน้ำยาเพิ่มหัวใจมาบ้าน ไปโรงเรียนไม่ต้องระมัดระวัง เพราะว่าตอนนี้
เออแต่บล็อกหินนี่ใช้ได้ดีนะเนี่ย ไม่พังเลย
เดี๋ยวหนูไปเติมของที่โรงอาหารก่อน รู้สึกว่ามีคนกดมั่ว ก่อนอื่นก็มีคุกกี้ เดี๋ยวมีปลาเนาะ
มีปลา
กับคุก แม่รู้ไหม ตอนเดินกลับบ้านเจอ creeper วิ่งหนีมา ดีนะมันยังไม่เห็นหน้าหนู ไม่งั้นตาย
เออบล็อกหินโอเคมากเลยเนี่ย
แม่
อืม
เอาไปเหลือ62อันเหรอ
อะไร
ปลา
เอ้าแม่กดมาสองตัวหนูกดอีกตัวหนึ่ง
ลืม
ก็มี65ไม่ใช่เหรอ
วุบ มันมี64อันทั้งหมดอะ
อ้าวเหรอ ตรงนี้ดี ลอง
เห็นไหมสร้างโรงเรียนด้วยหินเป็นป้อมปราการของนักเรียน
เออ เออดีดี ดอกไม้ฉัน
เดี๋ยวโยนทิ้งทำไม เก็บไว้ในกล่องสมบัติสิ
อ้าวผิดดอก
เดี๋ยวมีผิดดอกด้วย
อืม
ที่โรงเรียนแค่นี้เลยนะ
อืม
หรือเก็บไว้ดีเก็บไว้ดีกว่า ช่วงทรมาน monster แม่ห้องทรมาน monster อยู่ไหนนะ
อืมจำไม่ได้
หนูงงมากเลยใบบัวตรงนี้ทำไมมันงอกเยอะจัง
โอเคเหมือนเดิมเลย
งอกตลอด
คล้ายๆเดิมแล้วเย่เย่
แบบ เสร็จ ห้องทรมาน monster ถ้าไม่มีก็สร้างขึ้นมาเอง ก็อย่าลืมติดตามชมห้องทรมาน monster ด้วย